สบายดีพี่น้องเบิร์ตสุขุคนมือนีวิร่สิภาพี่น้องไปตามหาไอาใจนาะพี่น้องเนาะก,ก็คือว่าถ้าผู้ใดอยงงากห่วใใจเป็นภัยคือเบิรงคลิปนี้หายจบพี่น้องมันเป็นแบบข้าเจ้าทักมาหาวิลีิ์ลายคนคือแบบบางคนก็บ,บอกว่าไปบ้านนั่นแน่บางคนก็บมามาบ้านนี้แน่ แต่ว่าเข้าไปบางเทื่อนอ่ะมันกับพออยู่พอกินนะพี่น้องบริทุกงาหรือบิลลี่กับโบทายได้ถ้าว่าเข้าไปบ้านได้ก็ว่าทุกแห้งยู่คือบานเขาเคยไปนะแต่ว่ากินเหล่าบอสูบยาบอบิลี่กับโบทายได้เพราะว่าบิลลี่กับโบเอาโลงเด็ดขาดแต่ว่าม่อนีหันเขาว่าไอ้ใจนี่เราพิการเนาะแต่ว่าซื้อบานกัยังโมหูแต่ว่าเขาบอกทางเขาน่ะบิลลี่กับพ่อจะหูเข่าๆอยู่แต่ว่าซื้อบานนะโมหู แต่ว่าบอกแต่ทางเขาอยู่บ้นน้ำมันนี่แล้วไปหลีสิไปเลาะถามเอาพี่น้องแล้วมืัอนี้หันกับบุ้งหูว่าสิเจอเพิ่นหรือว่าสิบ่เจอเดียวกับเบิ่งนํากันอะไรพี่น้องเพราะว่าบิลลี่กับบุ้งหูแท้ๆว่าเฮือนเพิ่งใช้ไมีแต่ไปเลาะถามเอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วบิลลี่สิพาพี่น้องไปนําหาไอ้ใจว่าเราอยู่เฮือนบ่แล้วเราสิเป็นแบบใดเพราะว่าเขาจาว่าว่าเราพิการแต่บุ้งหูว่าเราสิพิการอีหลีบ่โอเคพี่น้องไปนี่แหละพี่น้องเนาะก็เป็นทางเข้าบ้านเล่า ทางก็สียากแน่นอนหนึ่งมีแต่หินนะทุกคนเข้าไปทางในนี่บกไก่พี่น้องบ้านเราเนี่เข้าไปทางในนี่ประมาณกิโลกกลว่าเนี่แหละก็าหอดแล้วแต่ว่าคนทางกับคนกลางอยากมีหินหลายนะ่ยแต่ว่ารถรถในรถใหญ่เขามากอะได้ยืดแต่ว่ามันหยากหยกักมีหินไปไงอานาฮูจักเงี้ยในใจบอก ไอ้ใจเราพิการนะ่ะชื่อใจนี่แหละครับว่าอยู่บ้านนี่มีบ่ใจใจใจโดยใจบางช้างบ,บงหูเราเราพิการแบบคแคนเราพิการเราเป็นคนพิการนะ่ะ<จ>ไอ้ใจทางหนีพังเงินเราคัตสีแมนพี่น้อ<จ>ง,งมิลีกูบบ๊มีบ่คนในบ้านนี่แบบพิการนะไปทำมึงพุ่นบ่มึงขี่รถไปทำมึงพุ่นนะอขอบใจเด้อระธาเด้อเดี๋ยว ไปทามมืออยู่ทางหนาพี่น้องเพราะว่าทามแล้เราก็บกหูเพื่อนไอ้ใจเขาว่าอยู่บ้านนี่นี่ลงไปทามกันจ้านี่ขิ้ลงไปทามเออเก็บตกรถหน่อยลงไปทามกันจ้านี้บูไปเลยผุนขอบเป็ดขอบไก่กันจ้าก็จะว่าลังซานนี่อยู่พี่น้องอันน่ะสบายดีเลยให้เข้าทามเนี่ยเจ้าหัวจักไอ้ใจบอกเขาจะเสร็จตรงนี้ หูบ่ะใจเราพิการดอกเราเป็นคนพิการดอกเนี่ยโอ้โหเด้พี่น้องพี่รุ่มนี่บะเออแบบเพื่อนเราเราอยู่จะคนเลยชื่ชมใจแม่บอกีจเราปะข้ามข้ามหวยไ,ไปอีกปะเพืเ่อนเราลังไงบะหากเราพิการเนาะ โอ้โดอยดอย,ดยบังคับฉีไปเบิงังทุกคนเงานไอ้ใจครับส,สบายดีอ่ะยะ,ะอันนั้นไอ้ทามเนี่ยหัวจักเพืนอนไอ้ใจบ่เราเราพิการเราเค้าปะเราเป็นพิการเนี่ยไอ้ใจสมใจบ่ห้องสมใจนี่แหละเราพิการยิ่งลมพวกโอ้อยทางลมมาขับใจได้เเด้เอเพือนแม่ตัวนี้บ่เออเดี๋ยวเอาไปเบิงังพี่น้อง เพื่อนแม่เราอยู่ตัวใดบ้านตัวนี้อยู่ลุ่มพเพื่อนแล้วเนี่ยจีรถต้องไปถามอีกหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้องนี่นี่ถามในแถานี่โอ้โหร่นถามอะไรเลยๆก็จะซีมาอยู่ลุ่มอยู่ลุ่มก็จะเยือวันใดก็เขาให้เนี่นี่ไม่เท่าอันใช้เพืไอ้ใจอยูวันใดคนจักใจบอกโบหูเขาโบหูผูดยังไงว่าใช่เราแบบพิการเด้ ชมใจบ่ชมใจนี่แหละฮะนี่บ่เออตัวน,นี้เฮือนเพื่อนบ่ตัวน,นี้เฮือนแม่เล่าลุ่ลงไปลุ่มบนบ่เฮือนเล่า,าตัวไหนบ่ตัวน,นี้โดยแล้วพิการบ่คือตระรังบ่เอาด้อเด้อเด้อขอบใจเด้อเอ อยู่ใช้ยูพุ่นบ่ะแม่มึงเพื่อนแม่เราบ่ตอนนี้อ๋อจะทุกคนหูแหล่เดียวสิบ้าไปหาละอ๋อเพื่นไหนสมใจันยลุ่มพุ่นแต่ตว่าตอนนี้เพือนแม่เราพี่น้องเลยเป็นแต่ว่าแม่เราบ่งหัวอยู่เฮือนบ่พี่น้องเพราะว่ามีพี่น้องติดต,ต่อมาเฮาว่าไปไปถ่ายเบิ่งเฮือนไหนชมใจในเะด้อเราพิการมาทั้ง ลี่ก็เลยแก่ใหม่บ่ส้มใจคือบ่มีคนอยู่เหรออะไรอามอมอามอมแม่เจ้าอยู่ทั้งเงื่อนบ่ะแม่เจ้าอยู่เงื่อนบ่ะใช่แม่เจ้าเงื่อนเจ้าโอ้เงื่อนเจ้าใช่พูนจักส้มใจบ่ะเออใช่เงินส้มใจ เออนี่บ่เงี้ยชอใจเออได้เนเพิ่นเอาบ่แม่เบอกนึกว่าเงี้ยตัวนี้น้องชอบใจเออไอชสบใจอยู่เข้อนตัวใดเกาะอ๋ออยู่ตู้ลุ่มค่ะอันนี้เขืางเจ้าบ้านี่ค่ะอ๋ออยู่จ้าคนในนี่ฮะหคนอยู่หกคนลูกหกคนผู้ลูกซี เออพ่อกับแม่เป็นหกชื่อยังก่อชื่อแพรเออฮัทเออฮัเออเป็นเอือยของเอือยไอช่มใจปะช่อมใจนี่ผู้หญิงคือผู้ชายผู้ชายเออสมใจนี่ผู้ชายเล่าเล่าพิการแม่นปะนี่งี้เขาเจ้าบอกคอยมาคอยก็เลยมาเบิ่งเราพี่การเนาะพาพาพาไปเที่ยวอันเล่าได้บ่เบอกเลยนะครับเออเราพาไปพี่น้องะเออเราพาไปเทื่ยวเนาะ เงินอ่ายสมใจนั่นแหละพี่น้องมิลลี่กัมาเนาะกัมาตามอันเพิ่นว่องอะไเพิ่นว่องอะไรกัมาตามเพิ่นกับพวกแมวผู้เดียวหรอกคือแบบไล่คนไล่บงกับคนกับบอกว่าอยู่อ่าทั้งเนื้อพิเดอร์บางคนกับบอกว่าอยู่ปากเซ่มาไายแต่บ่อบิลลี่กับพวกก็ไปบ่ได้มันอยู่ไกลผลเนาะคันว่าอยู่ไกลในี่เขากับไปอะไพี่น้องแต่ถามว่ามันไกลเกินเนาะบิลลี่ก็ไปบดได้คือกัน เพราะว่ามันยากเขากับโบมเมนคนในพื้นที่พี่น้องที่จะไปหอดพุ่นนะอันนี้ก็คือขาเจ้าแนะนํามากกับเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวจริงแต่กับบุงหูว่าเป็นยังไม่แต่เพิ่นบอกแต่ว่าไอ้ชมใจเราเป็นคนพิการนี่ชื่อนะยูเหินปะไม่เราไม่ช่วยหวยมาหาจริงจริงขเจ้าบอกว่าให้มาหามาหาเขาก็เลยชี้มาเบิง่งเราเป็นแบบใดแต่สุดทายหูส่งไปให้ข้าเจา้า เออเป็นเปีย د, เป็นรอยบ่เป็นเ,เป็นแต่เกิดบ่เป็น่ดโอ้มานั่งพี่ไอ้มานั่งพี่นั่งลุมพี่โอ้เป็นเปีย د, เป็นรอยอ, <c ười> อย่ากัดคอยได้อย่าก <c ười> ัดคอยได้ <c ười> อ่านั่งนั่งนั่งก็ได้ฮะบันนั่งก่อนก็ได้โอ้ยน้ำหาตัวหยาค่ะแต่ผุนถามลางไปนอกมากอ้าวอนอื่นสบายดีเอ้าสบายดีพะแนนนี่สบายดีสชิญวันนีแม่สบายดีเอออันน่งอันน่งไอช่มใจนี่มือเจ้านี่เป็นแต่เกิดบ่ะตะเกิดตะกี้ฮะ นอนอ่านก็ก็ไม่หูเลยทำนี่แล้วเกิด้วยแม่นายุมึงทำนี่แหละก็เลยตื่นนอนแล้วว่าเงินพอว่ามันนอนตื่นมาแล้วมันลอยหมดไอ้ช่เมืองอะไรๆอ๋อช่อเมืองนี่ก็แล้วมันนี่ล่ะเป็นเจ็บเนาะมันแบบมาป่วยเมิอนเลยอือืเจ็บแล้วก็พอดีพ่อแม่มันเอาแบบว่าเขาป่วแล้ว เราหาหาหมออามันยังนะที่ดืต่ดีที่เบืองนี้แหละดีเบพวงเบืองนี้ก็คือกันมันมันมันก็ลอยหมดเลยโอ้ก็คือคือแปลว่าคือแปลว่าตะกี้ตอนยังหน่อยจะปวดเป็นยังแต่แต่พ่อจะจะนอนมือหนึ่งมีมือหนึ่งเลยจะนั่งนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาเลยเป็นลอยหมดเลยลอยมันเป็นลอยแบบมันมันบาดเจ็บบาดเจ็บมันยังเลยบ่ลอยเบิดเลยติ้งอะไรทั้งช่องขาง แมแล้ววันนี้พ่อแม่แหละหาหมอมาปัวแหละติ้งอะไรแต่ขังเดียวแมขังหนึ่งเลยติ้งอะไรเลยขังหนึ่งมีแบบนี้แล้แหละแต่ว่ามื่อโตเจ้าอพี่การเป็นงอๆอันคือในนยกให้พี่น้องเพิ่อนดูเมื่อเจ้าโตโตเป็นแบบนี้หันเป็นแต่เกิดเลยบวตัวนี้ฮะตัวนี้ก็เออก็คือการตัวนี้แหละแบบมันดนแล้วแบบมันมันมันหดติกเเ่มันปกติเลยบ่ตอนเกิดนะดีแหละดีแบบนี้วันใหญ่มาสมนี สำลูกเท่าน <be an> <ener> ี้มันเกิดอือก็คือว่าตอนเกิดมาหันยังยังมือนี่ก็ยังได้เคยเจอบอกว่าใช่ได้อีบอมือนี่บอจเบื่อเบื่ออ๋อหอยันเป็นแต่เกิดมาจากยันเราเกิดมาแหละมือต้นนี่เราเป็นเลยนะบอกได้ยินแม่ว่าใหญ่แล้วได้แบบว่าทำเล็กน้อยได้ไปลินแบบนี้แหละเออแล้วว่าได้เจ้าเจ้าดังเป็นนะเหนื่ ไอ้ชอมใจคู่มือนี่เจ้ามีครอบครัวบ่มีลูกมีเมียบ่แม่นก็มีอยู่เมียมีลูกชี้คนนี่เลยนี่นี่ก็ลูกชายนี่นี่ก็ลูกชายโอ้นี่นี่เป็น้องลูกชายเพิ่นเบิดเลยเด้อนี่นี่จะคนก่อบอนี่ซองนี่ไปกับแม่มันซองคนเออตัวนั้นล้านเนาะอันนี่ล้านแหละนี่ล้านอ๋ออ๋ออ๋อก็คือมีอันแม่ผู้หนึ่งเห็นเราถักไข่มาทางไล่นี่แหละกับบอกหูว่าเราอยู่ไสแต่ละแต่ว่าเราอยู่อยู่ต่างประเทศบ่ เราถักมาคาคอยเราบอกว่าคอยกับบเดหูจักกันกับเพื่อนดอกม <No. S 1> ีแต่เพื่อนว่าอาณาเจ้ายู่ไก่กันวอกกับแถวบ้านตัวนี้ตัวนี้นแล้วคอยก็เลย <No. S 1> ตอบว่ายุ่ไก่ยุ่แล้ววันนี้เราก็เลยว่าให้ไปเบิ่งอ่านขอบครัวอันนี้แน่เราว่าไปทายแน่เราว่ะ <No. No. S 1> คอยก็เลยจังมาหอดเจ้าวันนี้ตา,นตามหาไอาส้สมใจเจอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ,นนะเห็นเพื่อนเพื่อนแล้วเออแต่ว่าบางอย่างกับข้อมูล่นไหนมันกับ,บตรงกันเนาะกับที่เฮาสองการพี่น้องกัโอเคเดี๋ยวเฮาจะอ่าเมื่อ้ากา สี่ทรงยังไงเพิ่นเบิ่งนัอะไระพี่น้องเอ้ยก็ะมิแต่สำน,นันเนอกไอเพราะว่าคอยตามหาเจ้านะ่ะคอยขี่รถนำหาตั้งแต่อยู่เลาะทามขาเจ้ามาแต่ทึ่งพุ่นบูหัจวจักวาเฮือนใจจะหนีเด้อเอ้ยก็ะมิแต่สำน,นันเนากอ่ะไอสอบใจสบายดีพืนน่อนนะสบายดีสบายดีเอ้ยโอเคเพี่น้องอนะ่ะสบายดีบ๊ายบาย